สวัสดีครับ ท่านผู้ที่สนใจการเขียนแบบ ด้วย AutoCAD หรือว่า DraftSight นะครับ ก็จะฝาก ไปยัง ผู้ที่ หัดเริ่มต้นในการเขียนหรือผู้ที่อาจจะเริ่มต้นมาแล้วสักระยะหนึ่งก็อาจจะอยากจะทราบเทคนิคการเขียนอะไรต่างๆ ผมก็ไม่ได้เป็นผู้ที่ว่าชำนาญอะไรมาก แต่ก็พอรู้พอสมควร เท่าที่เคยมีประสบการณ์การเขียนมานะครับ ก็ ผมก็จะพยายามถ่ายทอด ในสิ่งที่เป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อย หรือว่าเป็นทริคเป็นทิปอะไรต่างๆ ที่เคยใช้งานมาในการเขียนแบบ ด้วย AutoCAD แล้วก็ด้วย ที่ใช้อยู่ก็คือ DraftSight นะครับ จริงๆแล้วโปรแกรมเขียนแบบนั้นมีอยู่มากมาย ที่ผมเคยใช้ มาก็มี ทั้ง SolidWorks ทั้ง AutoCAD DraftSight แล้วก็มีพวก ME10 อะไรพวกนี้นะครับ บางบริษัท ที่อาจจะ เป็น ชื่อที่เราอาจจะไม่คุ้นเคยนักนะครับ ก็ลักษณะการเขียนคำสั่งต่างๆ ก็อาจจะแตกต่างออกไป แต่ที่ เขานิยมใช้กันมากก็มี AutoCAD มี SolidWorks ครับที่เป็น 3D SolidWorks ก็ ในที่นี้ผมคงจะไม่สามารถที่จะทำวิดีโอออกมาถ่ายทอด ให้ดูได้ เพราะว่า ไม่ใช่โปรแกรมที่ราคาถูกนักนะครับ ก็ราคาค่อนข้างจะแพงอยู่ แล้วก็ ที่เขาให้ใช้ฟรีก็ไม่มี ในการเขียนแบบ นะครับ ก็มีความจำเป็นสำหรับ การไปทำงาน หรือบางคน ที่อยากจะทำงานเองที่บ้านก็ ควรจะรู้ไว้ว่ามี การเขียนแบบได้อย่างไรนะครับ ก็ หลายคนอาจจะมี พวก ธุรกิจอะไรส่วนตัวที่บ้าน ถ้าเขียนแบบเป็นมันก็จะง่ายนะครับ ในการ ทำอะไรขึ้นมาสักอย่างหนึ่ง อันนี้ผมก็ ไม่ใช่ว่าจะมาเน้นเรื่องการเขียนแบบแต่เพียงอย่างเดียวก็มีความรู้ด้านอื่นๆ ก็จะพยายามถ่ายทอดออกมา ให้เป็นประโยชน์กับคนที่เข้ามาดูมาชมนะครับ ก็นำไปคิดพิจารณาอีกทีว่ามันถูกต้องไหมมันสมควรไหม สิ่งที่ผมอธิบายและก็ถ่ายทอดไปนะครับ ความรู้นั้นมันอยู่ที่ตัวเราในการ แสวงหา ไขว่คว้าเอานะครับ ซึ่งผมก็ ถ้าบอกได้ก็บอกบอกไม่ได้ก็ ปล่อยให้ท่านไปหาจากท่านอื่นๆไปนะครับ หลายคนที่ดูวิดีโอคลิป ที่ผมทำขึ้นมา มีข้อสงสัยอะไรประการใด หรืออยากจะให้ทำ วิดีโออื่นๆวิดีโอโปรแกรมอื่นๆหรือว่าโปรแกรมเขียนแบบ DraftSight ก็ตาม ก็ลองเสนอเข้ามาครับ เสนอเข้ามานี่ มันก็ เป็นเพียงการแนะนำนะครับ ซึ่งผมจะทำหรือไม่ทำนั้นก็อยู่ที่เวลาแล้วก็ปัจจัยหลายๆอย่าง อย่างบางคนอาจจะเขียนแบบโปรแกรมโน้นโปรแกรมนี้ เสนอเข้ามา อาจจะไม่ได้รับการตอบสนองเพราะว่ามันขึ้นกับปัจจัยเรื่องการเงินที่จะซื้อโปรแกรมมาทำอะไรพวกนั้น แล้วก็เวลาที่จะทำด้วย ส่วนโปรแกรมที่เป็น AutoCAD หรือ DraftSight ถ้ามีข้อสงสัยประการใดก็ลองถามมาได้นะครับ ว่าทำแบบไหนแบบนั้นแบบนี้ได้ไหมอะไรอย่างนี้ ถ้าทำได้ก็จะทำให้ดูแต่ถ้าทำไม่ได้ก็คงจะต้อง ให้ไปศึกษาจากท่านอื่นนะครับ ก็มีเทคนิคอะไรต่างๆอยู่มากมายเหมือนกันก็พยายามจะ ทำเป็นวิดีโอออกมาซึ่งผมเองก็ได้ไปเรียนรู้จากท่านอื่นๆมาเหมือนกันนะครับ ไม่ใช่ว่าเป็นผู้ชำนาญเองคิดเองไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ อันนี้ก็ ขอให้ท่านที่ ศึกษา การใช้โปรแกรมต่างๆมีความสุขในการ ศึกษานะครับ อย่าเครียดจนเกินไป ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังสวัสดีครับ